นี่นะโอ้โห แม่เจ้า สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชม สุดยอดแห่ง สามล้อไทยนะครับคันนี้นะครับสามล้อเกษตรไทยนะครับ เดี๋ยวพามาชมเจ้า CRF 300L นะครับ 300cc นะครับ ว่า ทำอะไรไปบ้างนะฮะคันนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ3ล้อแม็ก4ล้อแม็กนะครับ เข้าไปกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook นะครับ Thailand e t e n ซิ่ง3ล้อแม็กนะครับ ก่อนที่เราจะไปชม รายละเอียดนะครับเดี๋ยวพาไปชม ภาพรวมๆของคันนี้ก่อนเลยนะครับ มาดูระหว่างซุ้มล้อกับ ล้อนะครับว่ามันจะ ตอนนี้เราเติมลมเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยลมออกให้ชมนะฮะ ป๊อตเข้าเลย นี่นะครับ ลมก็ออกแล้วนะ นี่อันนี้อยู่ในฐานะปกติที่ไม่ได้บรรทุกอะไรแล้วนะครับ บางทีเราอยากจะยกขึ้นก็พอยกขึ้นหน่อย นี่นะครับ ลมออกแล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังลงแล้วนะครับดูนะ ลงนะครับ ถ้ารับน้ำหนักเยอะขึ้นกว่านี้ก็เขาก็จะ กดมากกว่านี้ครับก็แบนแต่เลยนะครับ แต่ถ้ากรณีเราบรรทุกหนักมากแล้วก็แบนแต่ไปแล้วเราอยากให้มัน ท้ายมันกระดกขึ้นเหมือนกับที่เราไม่ได้บรรทุกอะไรเลยแล้วก็ กดสวิตช์เติมลมเข้าไปนะ นี่นะ นี่นะครับ เติมไปแล้วนะครับอยากได้เยอะขนาดไหนก็ บรรทุกเราอยู่ที่งานบรรทุกของเรานะครับ แล้วก็ diff lock นะทำงานยังไงก็ เหมือนกันนะครับกดที่สวิตช์นะครับ กดเข้าก็ เนี่ยครับจะมีเสียงนะครับมีเสียง diff lock ก็จะเข้าทำงานนะครับ พอเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ diff lock เราก็ปลดออกนะ นี่นะครับ กดด้วยไฟฟ้านะครับสัมผัสด้วยไฟฟ้านะครับ กดสวิตช์เบาๆนะครับ นี่ครับ diff lock ก็จะทำงานนะฮะ อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับตอนนี้ diff lock ทำงานแล้วนะครับ เนี่ยเรากดออกแล้วนะฮะ diff lock ออกแล้วนะครับ นี่นะครับเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับปลดออกแล้วนะครับ นี่คือ ระบบ ช่วงล่างของคันนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคน ตกแต่งภายนอกนะครับก็จะมี ที่นั่งนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับก็จะมีหัวบอลไว้ลากพ่วงด้วยนะครับ ด้านหลังยางบ้างใหญ่นะครับอันนี้ฝาท้ายเปิดได้2ระบบนะไฟท้าย LED เกียร์ slow เบรกมือนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ ค่อนข้างจะ ครบกับงาน3ล้อเลยนะครับ นี่นะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ